สวัสดีครับ อาจารย์ปุญขอแนะนำคอร์สติวบุคคลพลเรือนสอบเป็นนายทหารสัญญาบัตร ในส่วนของกองทัพบกนะครับ คอร์สติวนี้จะเป็นการติวเร่งรัดระบบออนไลน์ ผ่านช่องทาง Facebook กลุ่มพิเศษ สามารถใช้งานได้ทุกๆเวลา คอร์สติวไม่มีหมดอายุนะครับ กลุ่มวิชาที่ติวก็คือวิชาภาคบังคับ ก็คือวิชาพื้นฐานทั่วไป ได้แก่วิชาภาษาไทย ภาษาอังกฤษ และความรู้รอบตัว หัวข้อหรือว่าขอบเขตที่วิชาที่ติวนะครับ ทางคอร์สติวได้นำแนวข้อสอบนะครับของสนามสอบจริงเนี่ยในปีที่ผ่านๆมา และเป็นหัวข้อหรือเรื่องที่สำคัญที่มักจะออกสอบเป็นประจำ รวบรวมจัดหมวดหมู่ในการติว รวมถึงมีการสอบประเมินผลหลังติว ความมุ่งหมายนะครับ เน้นความเข้าใจอย่างรวดเร็วในเวลาที่ไม่มากนัก ให้ผู้เตรียมตัวสอบเนี่ย เข้าใจหลักการ สามารถทำข้อสอบได้อย่างถูกต้อง นะครับ สามารถเลือกตัดคำตอบที่ไม่ใช่ออกได้เป็น นี่คือเข้าใจหลักการได้อย่างถูกต้อง สามารถเข้าใจทิศทางว่าปัญหาสอบในข้อนี้เขากำลังทดสอบเราในเรื่องอะไร นี่คือเข้าใจหลักการที่ถูกต้อง ถ้าเข้าใจหลักการที่ถูกต้องแล้วการประมวลผลนะครับในระบบความคิดของเราเนี่ยก็จะสามารถเลือกคำตอบได้เลยว่าข้อนี้ไม่เกี่ยวข้อนี้ไม่เกี่ยวนะครับ การมีตัวเลือกที่น้อยลง เท่ากับว่าเรามีโอกาสที่จะเลือกข้อถูกได้มากยิ่งขึ้นนะครับ ตรงนี้จะสร้างความเชื่อมั่นในการเข้าสู่สนามสอบนะครับ คุณจะสามารถวิเคราะห์และแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้อย่างรวดเร็ว ด้วยแบบฝึกติวเจาะข้อสอบที่ทางคอร์สได้เตรียมไว้ เพราะฉะนั้นขอบเขตวิชาในการติวนั้นทั้ง 3 ขั้นนะครับ จะประกอบด้วย 3 ขั้นตอน ขั้นที่ 1 ก็คือขั้นทบทวน หรือว่าเรียกว่าฟื้นฟูก็ได้นะครับ เพราะว่าอะไร ปรับระบบการจดจำก่อนเข้าสู่ระบบการติว หลังจากลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วจะได้รับไฟล์ข้อสอบ PDF นะครับ มีเฉลยพร้อม ตรงนั้นให้ไว้พกติดตัวเอาไว้ฝึกนะครับ ฝึกอยู่ตลอดเวลาหมายถึงเหมือนกับการวอร์มนะครับ เปิดจากโทรศัพท์มือถือในนั้นมี ข้อสอบเฉลยอธิบายเรียบร้อย และอาจารย์ก็มีติวด้วย สามารถใช้ประกอบการติวได้ แต่ว่าขั้นที่1เนี่ยน้องต้องเริ่มทำข้อสอบก่อนจำนวน 75 ข้อนะครับ วิธีการก็คือ อาจารย์จะทำวิดีโอติวแข็งแรง เพราะว่าอะไร เพราะว่าอาจจะลืมมาหมดแล้ว เพราะเรียนมานาน เราก็มาปรับสมาธิ ปรับระบบความทรงจำให้พร้อมรับมือกับการฝึกในระดับ ที่ยากขึ้นต่อไปในขั้นที่ 2 ซึ่งในขั้นที่2น่ะจะเป็นการติวในกลุ่มวิชาต่างๆนะครับ ภาษาไทยภาษาอังกฤษ แต่จะแยกออกเป็นหัวข้อนะครับอย่างวิชาภาษาไทยเนี่ยนะครับเราก็จะติวในหัวข้อที่มักออกสอบบ่อยๆได้แก่นะครับในเรื่องเสียงในภาษาไทยอักษรไทยฮะวรรณยุกต์เป็นยังไงหลายๆคนทำข้อสอบแล้วยังนับไม่เป็นเลย เสียงวรรณยุกต์นะ กี่เสียงกี่รูปคำในภาษาไทยคำเป็นคำตายคำยืมต่างๆซ้อนซ้ำผสมการเพิ่มคำในภาษาไทยสมาสนธิบาลีสันสกฤตภาษาเขมรคำวิธีการใช้คำสำนวนไทยการใช้คำราชาศัพท์ ประโยคในภาษาไทยการสะกดและการอ่าน นะครับรวมถึง ข้อสอบรวมชุดพิเศษนะอาจารย์ก็จะมี list ไว้ให้นะน้องฝึก เรื่องไหนไปแล้วก็ติ๊กตาม list ตาม list ตามรายการนะครับที่อาจารย์ได้แนบไว้ให้นะครับในตรงนี้เราจะไม่หลงทางเลยเรื่องนี้เราเข้าใจแล้วเรื่องนี้เราเข้าใจแล้วเรื่องนี้เราเข้าใจแล้วสุดท้ายทุกๆเรื่องก็จะถูก ยุบรวมเป็นข้อสอบชุดพิเศษเสมือนจริงให้น้องได้สอบ นี่คือขั้นตอนที่2นะครับ ส่วนวิชาภาษาอังกฤษนะครับภาษาอังกฤษในหัวข้อเริ่มจากอะไรชนิดหน้าที่ของคำพื้นฐานเบื้องต้นเลยน้องต้องรู้จักว่า part of speech หน้าที่ของคำคำนามคำสรรพนามคำกริยาคำบุพบทคำสันธานอะไรพวกนี้เป็นยังไงถ้าน้องเข้าใจเรื่องพวกนี้เรื่องอื่นๆที่ตามมา ก็จะเป็นเรื่องง่ายนะครับแล้วก็ ภาษาอังกฤษอาจจะดูเหมือนยากแต่เรื่องที่จะทำให้น้องมีคะแนนเป็นกอบเป็นกำได้ก็คือในเรื่องของ conversation ในภาคการสนทนานะครับ WH question นะครับการใช้คำถามต่างๆ what when where why ในเรื่องของ subject and verb agreement พวกนี้ถ้าเข้าใจเรื่องนึงมันจะต่อเชื่อมต่อกันมันไม่ใช่เรื่องยากอาจารย์ก็แยกหัวข้อการฝึกมาแล้วในเรื่อง article เรื่องคำนามเรื่อง verb อาจารย์จะไม่ใส่ทั้งหมดทีเดียวในครั้งเดียวนะจะค่อยๆปล่อยเข้าไป ในตรงนั้นเพราะน้องจะมีห้องติว2ห้อง สำหรับวิชาความรู้รอบตัวนะครับวิชาความรู้รอบตัวนั้นอาจารย์ได้แบ่งออกเป็นหลายมิติ ในทิศทางที่เป็นแนวทางเดียวกับสนามสอบของกองทัพบก มิติที่จะทำให้มีคะแนนนะครับตรงนี้สามารถอ่านได้เลยเป็นไฟล์ PDF นะครับไม่ได้มีการติวต้องอ่านแบบท่องจำ วิชาประวัติศาสตร์ชาติไทยศาสตร์พระราชาบทบาทหน้าที่พลเมืองตามรัฐธรรมนูญจิตอาสาเรื่องราวต่างๆในกองทัพบกรวมถึงสรุปเหตุการณ์สำคัญสำคัญนะครับเหตุการณ์เหตุบ้านการเมืองทั่วโลกทั้งในประเทศนอกประเทศ ในปี 2566 ที่ผ่านมานี่คือในขั้นที่ 2 และขั้นตอนที่ 3 ขั้นตอนสุดท้ายคือการประเมินผลและ นะว่าน้องมีการซึมซับจากการติวในขั้นที่ 1 ขั้นที่ 2 มาแบบไหน นะครับด้วยการฝึกทำข้อสอบจากคลังข้อสอบเลยมีข้อสอบจำนวนมากเลยที่ได้จัดเตรียมไว้มีหลากหลายมิตินะครับแต่เป็นทิศทางเดียวกันแต่ว่าปัญหาสอบอาจจะไม่เหมือนกันเนี่ยแหละ สิ่งที่น้องได้ติวมาจะเป็นภูมิคุ้มกันในการรับมือกับปัญหาสอบจำนวนมากนะครับจะฝึกแบบไม่เบื่อเลยอะแต่ถ้าเกิดเราไม่มีภูมิคุ้มกันไม่ได้ฝึกมาเลยใช้ลักษณะการเดาอ่านแบบท่องจำมาแล้วเดา5ข้อสมองมันจะล้าแล้วครับจริงๆนะ อาการสมองล้าเป็นอาการที่น่าเป็นห่วงมากแต่ถ้าน้องมีหลักการเนี่ยน้องจะไม่ล้าเลยต่อให้มา400 500ข้อเพราะอะไรน้องรู้เลยว่าเอ๊ะข้อนี้เขาถามเราเรื่องนี้เอ้ยตัดคำตอบไม่ใช่มันจะเหมือนกับการเล่นเกมนะครับอันนี้จากประสบการณ์การติวมามันจะเป็นความสนุกและความสุขเลย นะครับและเช่นกันข้อสอบเหล่านี้มีโอกาสที่จะวนมาใหม่นะครับวนก็คือวนมาเจอในปัญหาสอบปีที่น้องจะสอบเนี่ยตรงนั้น ก็ถือว่านับว่าเป็นความโชคดีไปนะครับเพราะมันเป็นข้อสอบเก่าที่รวบรวมมาหลายๆปี ดังนั้นคอร์สติวเนี่ย น้องจะได้รับห้องติว2ห้องแล้วห้องแรกคือห้องทั่วไปห้องทั่วไปที่รวบรวมเนื้อหาต่างๆไว้มากมายให้น้องได้เข้าไปฝึกตามความต้องการเลย พร้อมทั้ง จะมีไฟล์ข้อสอบ นะครับไฟล์แนวข้อสอบวิชาสำหรับเฉพาะกลุ่มตำแหน่งที่เลือกสมัครนะครับดังนี้นะครับวิชาคณิตศาสตร์วิชาวิทยาศาสตร์วิชารัฐศาสตร์วิชาสังคมศาสตร์วิชาเศรษฐศาสตร์ และวิชากฎหมายนะครับจะเป็นไฟล์ชุดพิเศษนะครับใครที่ ต้องการแนวข้อสอบไปเสริมนะครับว่าวิชาพวกนี้เป็นวิชาเฉพาะทางน้องก็จะต้องมีความรู้เป็นพื้นฐานมาบ้างแล้วในการที่จะเข้าสอบเพราะฉะนั้นอาจารย์ก็จะมีแนวข้อสอบ จากข้อสอบทางทหารเนี่ยนะครับสนามสอบของทหารเตรียมไว้ให้เสริมนะครับวิชาต่างๆก็จะอยู่ในเมนูไฟล์ในห้องติวทั่วไป ส่วนห้องติวที่2ชื่อ AD1 ตรงนี้จะเป็นห้องติวสำหรับการติวเจาะลึกเฉพาะหัวข้อหลักๆนะครับเพราะฉะนั้นใบงานแรก ที่น้องจะต้องทำส่งน้องจะต้องเข้าไปติวจากห้องติวที่ชื่อ AD1 สุดท้ายวิธีการใช้ห้องติวนะครับน้องสแกน QR code อาจารย์ก็จะมี QR code ไว้ให้2 QR code 2 ห้องติวเข้าสู่ ห้องติวอาจารย์เป็นผู้อนุมัติรายบุคคลน้องก็เปิดคอมขึ้นมานะครับดูเมนูด้านบนเมนูที่ชื่อคู่มือน้องคลิกลงไป ก็จะปรากฏรายวิชาให้เลือกในแถบด้านซ้ายมือก็เลือกวิชาหรือหัวข้อที่เราต้องการจะใช้งาน ถ้าเป็นโทรศัพท์ไม่มีเมนคำว่าคู่มือน้องก็ไปดูไอ้ขีด3ขีดด้านบนมุมซ้ายมือนะครับคลิกเข้าไปที่ขีด3ขีดน้องก็จะเจอรูปหลอดไฟนะครับนั่นแหละคือคู่มือน้องก็ติ๊กเข้าไปก็จะเจอรายวิชาเหมือนจะเปิดจากคอม
ครับ สวัสดีครับทุกท่าน
สำหรับเมนูไฟล์นะครับอาจารย์ก็จะมีไฟล์ข้อสอบเตรียมไว้ให้อยู่ในเมนูที่ชื่อว่าไฟล์ด้านบนเหมือนกันน้องสามารถดาวน์โหลดเก็บไว้ได้เลย
สำหรับวิชา
และนี่ก็คือคอร์สติวเร่งรัดนะครับที่จะเป็นทางเลือกในการสร้างความมั่นใจ ในการเข้าสู่สนามสอบให้กับคุณด้วยการฝึกแบบเร่งรัดและมีหลักการในการรับมือข้อสอบได้อย่างถูกต้อง สุดท้ายความรู้เหล่านี้นะครับ เป็นความรู้ที่ถูกต้องก็จะติดตัวคุณตลอดไป คุณจะนำไปสอบสนามสอบที่ไหนๆที่ต่างๆคุณไม่ต้องไปเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่แล้ว ความรู้พวกนี้จะเป็นพื้นฐานที่แน่นมาก หรือแม้กระทั่งคุณจะนำไปถ่ายทอดต่อให้คุณคนที่คุณปรารถนาดีนะคนในครอบครัวหรือจะเป็นใคร คุณจะถ่ายทอดได้อย่างถูกต้อง นะครับคอร์สติวนี้ราคา590 บาท ไม่มีหมดอายุใช้งานได้ตลอดสนใจนะครับติดต่ออาจารย์ปุญได้ตามรายละเอียด ที่แนบสวัสดีครับ